สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามนี้นะคะ ที่เขาถามว่า ขออนุญาตถามว่าทำไมเราเจ็บปวดตามร่างกายบ่อยมากเลยค่ะ เป็นเพราะอะไร แต่พอนอนพักก็ดีขึ้นค่ะ งง เพราะเราไม่ได้ทำงานอะไรที่หนักกับร่างกายเลย ในกรณีนี้นะคะ ต้องดูว่าเราเจ็บป่วยบ่อยแค่ไหน ปวดบ่อยแค่ไหนค่ะ แล้วเราอยู่ในช่วงระยะขั้นตอนไหนของบนเส้นทางนี้อะค่ะ ถ้าเป็นในช่วงแรกๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนว่าพลังงานเราตกอะค่ะ จะช่วงแรกๆจะสามารถรับพลังงานแบบนี้แบบห่างๆอะค่ะ นานๆทีครั้ง โดยส่วนตัวแล้วนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวในช่วงแรกๆอะค่ะ จะไม่มีอาการเหล่านี้ หรือว่าอาจจะมีก็ได้ค่ะ แต่ไม่ได้สังเกตตัวเองตอนนั้นเป็นช่วงที่สับสนมากๆเลย ก็เลยอาจจะไม่ได้สังเกตค่ะ แต่ว่ามีคนที่เขาเข้ามาปรึกษานะคะ ในบางคนเขาก็เป็นนะคะ เป็นอาการเหล่านี้ แต่ว่านานๆทีครั้งในช่วงแรกๆอะค่ะ จะเป็นห่างๆอะค่ะ ช่วงแรกๆ แต่ว่าส่วนตัวแล้วจะเป็นในช่วงหลังๆอะค่ะ ช่วงที่อีกฝ่ายเขาตื่นรู้แล้วก็รับใจแล้ว จะมีอาการเหล่านี้ในทุกวันเลยตลอดหนึ่งปีเลยอะค่ะ เป็นในทุกๆวันเลยอะค่ะ ส่วนตัวที่เป็นนะคะ ก็จะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายออกร้อนตัวปวดหัว ง่วงเพลีย ไม่มีแรง ไม่อยากทำอะไรในช่วงนั้น อาการปวดหัวเนี่ยค่ะ จะเป็นปวดหัวค่อนข้างรุนแรงมากๆ เหมือนมีใครเอามืออะค่ะ มาบีบบนหัวเรา จะเป็นอาการลักษณะนั้น จะไม่เหมือนกับปวดหัวแบบไม่สบายนะคะ แต่การออกร้อนตัวนะคะ ส่วนตัวจะออกร้อนช่วงหลังไหล่แล้วก็หูอะค่ะ ออกร้อนตัวเหมือนหูจะไหม้ ออกร้อน ออกร้อนจนเหมือนหูจะไหม้เลยอะค่ะ ในช่วงที่เป็นจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองนอนไม่เต็มอิ่ม รู้สึกว่าง่วงเพลียอยากนอนอยากพักผ่อนนะคะ ไม่อยากทำอะไร อาการเหล่านี้จะเป็นในช่วงหนึ่งปีได้เลยค่ะ ในช่วงที่เขาตื่นรู้และรับใจแล้ว ใน แล้วเขาก็จะกลับมาวนเวียนในชีวิตของเราบ่อยมากถี่มากค่ะในช่วงนั้น บ่อยมากแล้วก็ถี่มากแตกต่างจากช่วงที่เขาหายไปช่วงแรกอะค่ะ ช่วงแรกที่เขาหายไปก่อนที่จะได้เจอกันก็ เจ็ดถึงแปด เดือนครั้งแบบนี้ค่ะ นานมากๆเลย หรือว่าห้าเดือนในบางครั้งก็ห้าเดือน หกเดือนเจอกันครั้งหนึ่งอะค่ะ แต่พอเขาตื่นรู้และรับใจแล้วเขาจะมาวนเวียนถี่มากๆ ในช่วงปีนั้นเนี่ยค่ะ จะเป็นในทุกๆวันเลย เพราะว่าในช่วงที่ตื่นรู้และรับใจแล้วเนี่ยค่ะ ต่างฝ่ายต่างจะได้รับพลังงานซึ่งกันและกัน สามารถรับพลังงานกันได้ สลับกับการสื่อสารทางจิตวิญญาณ แต่ว่าการรับพลังงานจะรับได้ในทุกๆวันเลยค่ะ การที่เราปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดมากๆพักผ่อนแล้วก็หายแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นพลังงานที่มันต่ำลง พลังงานที่ตกอะค่ะ พลังงานของเราจะตกเมื่อแยกจากกัน เราจะสามารถรับพลังงานเหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อเขารับใจแล้ว พลังงานตกก็คือในช่วงที่เราห่างกันแยกจากกันเนี่ยค่ะ พลังงานจะไม่เสถียร พลังงานของเราทั้งคู่เนี่ยค่ะ จะตกลงมากๆ ให้เราสังเกตดูว่าทุกครั้งที่เราได้เจอกันได้เห็นกัน ไม่จำเป็นต้องพูดคุยกันก็ได้ค่ะ หรือว่าใครที่พูดคุยกันก็จะสังเกตได้ง่ายขึ้นว่าพลังงานเหล่านี้จะดี จะดีดขึ้นมากๆค่ะ ดีดขึ้นทำให้เราอบอุ่นรู้สึกดีมีความสุข รู้สึกว่าร่างกายของเราเป็นปกติเลย ถึงแม้ว่าจะเจอกันในช่วงระยะหนึ่งก็ตามอะค่ะ แต่พลังงานที่ตกนะคะ พลังงานที่ปวดเมื่อยตัวที่มีอาการเหล่านี้จะเป็นในช่วงระยะไม่กี่ชั่วโมงค่ะ แล้วก็หายไป แล้วก็จะกลับมาเป็นอีกเรื่อยๆ เป็นๆหายๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆเราก็ปวดหัวเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีอาการอื่นร่วมด้วย นั่นก็แสดงว่าเขากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่าง มีเรื่องคิดมากอะไรบางอย่าง หรือว่าเขาอาจจะคิดมากเรื่องของเราแบบนี้ค่ะ หรือว่าเราอาจจะอยู่ดีๆก็ปวดขาทั้งที่เราไม่ได้ใช้ขาไปทำอะไร หรือไม่ได้ไปวิ่ง ไม่ได้ไปเดิน ไม่ได้ทำงานอะไรเกี่ยวกับขาเลย ไม่ได้ออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ อยู่เฉยๆแต่เราก็ปวดขา อันนั้นก็เขาอาจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับขาของเขาอะค่ะ เราสามารถรับพลังงานของเขาได้ การปวดเมื่อยตัวก็เป็นได้เช่นกันนะคะ เขาอาจจะไปทำอะไรที่หนักที่เหนื่อยเราก็สามารถเป็นได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนที่เขาคิดถึงเรานะคะ คิดถึงมากๆจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง สิบแปด บวกมากกว่าค่ะ เราจะได้รับพลังงานเหล่านี้ในช่วงที่เขาคิดถึงเรา ในช่วงที่เขารับใจแล้วนะคะ อันนั้นคือเขาคิดถึงเรา เราจะมีอาการเหล่านี้ พอมีอาการเหล่านี้ได้สักพักหนึ่ง เราก็จะเจอเขา ส่วนตัวจะได้เจอเขาอะค่ะ ก็แล้วแต่คู่แล้วแต่คนนะคะ ว่าจะเป็นลักษณะอาการยังไง แต่ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นในช่วงที่เขารับใจแล้วเราจะเจ็บป่วยง่ายมากๆค่ะ นิดหน่อยก็เหมือนคนป่วย นิดหน่อยก็เหมือนคนไม่สบาย ง่วงเหนื่อยเพลีย อารมณ์ดิ่ง อารมณ์ไม่ดี รู้สึกไม่ดี แบบนี้ค่ะ แต่อาการเหล่านี้จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลังๆอะค่ะ ที่เขารับใจแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่ตื่นรู้ทีหลังอะค่ะ เขาจะเจออุปสรรคปัญหาที่ใหญ่แล้วก็รุนแรงมากๆ ถาโถมเข้ามาเยอะมากๆในช่วงที่เขารับใจแล้วอะค่ะ ในช่วงแรกๆของเขา เขาก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆของเขา อาจจะเจออุปสรรคปัญหาบ้างแต่ว่าน้อยอะค่ะ แต่ในช่วงแรกเขาก็คิดถึงเราโหยหาเราอะค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะมีบางอย่าง มีเหตุผลบางอย่างที่เขาจะต้องไปจากเรา ห่างจากเราไป เขาอาจจะอยากตัดใจจากเรา หรือว่ามีปัญหา มีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เขาต้องไปอะค่ะ แต่ในใจลึกๆเขารักแล้วก็คิดถึงเรามาก แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ เขาจะเจออุปสรรคปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าช่วงที่เขารับใจแล้วเขาจะเจ็บปวดทรมานมาก เขาจะเจอกระตุ้นในช่วงนั้นหนักมากๆค่ะ ทำให้เราสามารถรับพลังงานเขาได้ ในทุกๆวัน แล้วก็เป็นพลังงานที่ส่วนใหญ่จะมีอารมณ์ดิ่งมากๆ มีความสุขบ้างในบางครั้งอะค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นอารมณ์ที่ดิ่งแล้วก็เรารู้สึกไม่สบายตัว ไม่สบายใจ รู้สึกปวดหัว รู้สึกมีอาการเยอะแยะค่ะในช่วงที่รับใจแล้ว เพราะว่าอีกฝ่ายเขาจะไม่มีความสุขเลยในช่วงนั้นนะคะ จะเจอกระตุ้นรอบด้านเลย สรุปเลยนะคะ อาการที่เราเจ็บป่วยเมื่อยตัวมีอาการต่างๆอะค่ะ ในทุกๆวัน ส่วนตัวจะเป็นทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นห่างๆก็จะเป็นในช่วงแรก ในในช่วงที่เขารับใจแล้วเรามีอาการแบบนี้ก็คือ ถึงว่าจะเป็นในช่วงแรกก็ตามอะค่ะ คือพลังงานเราตกอะค่ะ พลังงานไม่เสถียร แต่ถ้าทุกครั้งที่เราได้เจอกันนะคะ พลังงานจะดีดขึ้นมา เป็นพลังงานปกติแล้วดีกว่าปกติเยอะเลยอะค่ะ แต่เมื่อไหร่นะคะที่ทั้งคู่ห่างกันจะเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ จะรู้สึกว่าไม่สบายตัวไม่สบายใจรู้สึกหลายๆอย่างอะค่ะ จะรับพลังงานซึ่งกันและกันได้ พลังงานเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือถ้าทั้งสองฝ่ายแยกจากกันหรือห่างกันก็จะมีอาการเหล่านี้ละค่ะ พลังงานที่ไม่เสถียร ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้เจอกันหรือว่ากลับมารียูเนียนกันพลังงานของเราก็จะดีดขึ้น เป็นพลังงานที่ดีแล้วก็เสถียร มีความสุขมากขึ้น มีความอบอุ่นร่างกายจะเป็นปกติแล้วก็ดี ดีกว่าเดิมที่เราเคยเป็นในเมื่อก่อนอีกอะค่ะ